ศึกหน้าใส ใครทำได้ดีกว่ากัน ระหว่างโปรแกรม Pico หรือโปรแกรม RedTouch Pro ทั้งสองเครื่องเป็นกลุ่มของเครื่องเลเซอร์เหมือนกันค่ะ ซึ่งเลเซอร์ความหมายก็คือการปล่อยลำแสงที่เป็นความยาวคลื่นจำเพาะเข้าไป target ณจุดจุดหนึ่งของผิวค่ะ ซึ่งตัวเลเซอร์ในกลุ่ม Pico เนี่ยเขาจะ target หรือไปจับกับตัวเม็ดสีค่ะ ซึ่งเมื่อจับกับตัวเม็ดสีแล้วเนี่ยตัวเม็ดสีจะเกิดการแตกกระจายออกไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัว Pico ค่ะเขาก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาตัวเม็ดสีรอยดำรอยสิวต่างๆค่ะ คุณสมบัติพิเศษของเครื่อง Pico ในบางเครื่องค่ะ จะมีอีกโหมดที่เป็น fractional laser หรือว่าตัว fractional Pico ค่ะ ซึ่งโหมด fractional เนี่ยยิงลำแสงเป็นเสี่ยงๆค่ะ ซึ่งลำแสงเสี่ยงๆเนี่ยจะใช้พลังงานสูงมากทำให้เกิดช่องว่างระหว่างตัวผิวชั้นหนังกำพร้าและหนังแท้ค่ะ ก็คือกระบวนการที่เกิดช่องว่างและทำให้เกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ โดยช่วยในเรื่องของปัญหาหลุมสิว หรือว่ารูขุมขนกว้าง เมื่อเปรียบเทียบกับตัว RedTouch Pro ค่ะ RedTouch Pro เป็นความยาวคลื่นอีกแบบหนึ่งค่ะ หรือความยาวคลื่นที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า นาโนเมตร ซึ่งความยาวคลื่นนี้ค่ะ จะสามารถไปจับจำเพาะกับตัวคอลลาเจนได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเคสที่มีปัญหาในเรื่องของ texture ผิวไม่เรียบเนียน มีเรื่องริ้วบนผิว หรือว่ามีเรื่องของหลุมสิวหรือรูขุมขนกว้าง RedTouch Pro จะเหมาะกับเคสที่ไม่มีเวลาพักหน้าค่ะ เพราะว่าการที่ตัวลำแสงไปจับกับตัวคอลลาเจนโดยตรงเนี่ยทำให้ไม่ทำลายเนื้อเยื่ออื่นๆบนผิว จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเครื่องไหนที่ดีที่สุด แต่มันขึ้นอยู่กับว่าใครมีปัญหาอะไรและเหมาะกับเครื่องไหนมากกว่ากันค่ะ เพราะแต่ละคนมีปัญหาของผิวที่แตกต่างกันออกไป และบางปัญหาก็อาจจะจำเป็นที่ต้องใช้หัตถการอื่นๆมาร่วมด้วย เพื่อให้การรักษาที่ดีที่สุดค่ะ ส่วนใครที่สงสัยว่าตัวเองเหมาะกับเครื่องไหนกันแน่ แนะนำเข้ามาปรึกษาทีมแพทย์ที่ DSK Clinic ได้ทุกสาขาเลยค่ะ